โอเคค่ะทุกคนกี้สงสัยว่ากี้คงจะมัวพิลีพิไลแถวๆนี้ไม่ได้นะคะทุกคน หมาเยอะจริงๆนะคะเนี่ย คือมันอาจจะไม่เดินมาหรอกนะแต่ทุกครั้งที่เรามีการแบบขยับตัวหรือว่าเดินไปตรงจุดไหนอะไรเงี้ยมันจะวิ่งมาเลยแล้วสติสตังกี้ก็จะไม่เดี๋ยวจะพูดผิดพูดถูกไปหมดนะคะ เอางี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวกี้พาเดินดูป้อมประตูข้าวเปลือกนะคะอันนี้น่าจะสักประมาณสั้นๆแล้วกันแล้วเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เนี่ยเราจะขึ้นไปที่อุโบสถที่วัดราชประดิษฐ์กันนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะคะว่าน้องหมามันจะเดินมาไหมเนี่ยโอ้ยจะมารักพี่อะไรตอนนี้เนี่ยไม่ต้องมารักพี่มากหรอก <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนป้อมประตูข้าวเปลือก แต่กี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่าเราจะสามารถขึ้นไปบนป้อมเขาเนี่ยเขาจะด่าเราไหมวะเนี่ย คือตรงนี้มันเป็นจุดที่มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะอย่างที่กี้บอกว่าป้อมนี้มันจะมีสองฝั่ง เนี่ยค่ะ พอเราเข้ามาจากตรงบริเวณจุดนี้นะคะถ้าทุกคนจำได้คนอยุธยาจะรู้ตรงนี้เขาเรียกวัดอะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่าไปเป็นส่วนหนึ่งของ เขาเรียกเป็นวัดท่าทรายเก่า คือเขาบอกว่าราชประดิษฐ์เนี่ยเมื่อก่อนมันอยู่ใกล้ๆกับวัดท่าทรายนะคะส่วนวัดราชประดิษฐ์อยู่ข้างหลังกี้นี่นะคะแล้วจุดนี้มันเป็นจุดที่มันจะมีส่วนหนึ่งของป้อมมันอยู่ฝั่งนี้ คือจริงๆมันมีบันไดขึ้นไปด้วยนะคะทุกคน กี้กำลังคิดอยู่ว่าด้วยความเหมาะสมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถ้ากี้ขึ้นไปเนี่ยมันจะดูยังไงไหมวะเนี่ย คือเขามีทางขึ้นนะคะทุกคนแต่ว่าเราขึ้นไปได้ไหมอ่ะ แป๊บนึงนะคะ เนี่ยค่ะมันมีทางขึ้นไปได้ถ้ามีทางขึ้นก็แสดงว่าขึ้นได้เด็กถูกไหม เนี่ยค่ะทุกคน แล้วมันก็จะมีตรงนั้นอยู่เห็นป่ะ นั่นน่ะ ถ้าผ่านถนนเส้นนี้ทุกคนจะเห็นนะคะแล้ว จริงๆมันขึ้นไปได้จริงๆนะเดี๋ยวกี้อย่างที่บอกนะว่าถ้ากี้ขึ้นไปนะเดี๋ยวเขาจะต้องว่าแน่เลยว่าอีนี่มันขึ้นไปทำไมข้างบนอะไรอย่างเงี้ยคือมันสามารถขึ้นไปข้างบนได้แล้วทุกคนเห็นอันนั้นบ้างมันจะเป็นเชิงเทินไปเสมาเห็นปะมันจะเหมือนเชิงเทินที่ป้อมเพชรเลยประมาณนี้ สรุปมันขึ้นไปได้ไหมวะเนี่ยมีใครมาบอกหน่อยได้ไหมเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบของป้อมอยู่อย่างนี้เห็นไหมคะ แต่กี้คงจะไม่เดินออกไปข้างหน้าหรอกนะทุกคนเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ไปหน่อยแต่เอาเป็นว่ามันสามารถขึ้นไปบนเนี้ยได้สรุปมันขึ้นไป <laughs> ได้ไหมเนี่ย เนี่ยแหละไอ้มาด้อมๆมองๆอย่างเงี้ยแหละหมามันจะมาแง่งเงาก็เพราะมาด้อมๆมองๆแบบเนี้ยนะคะทุกคนอ่ะไม่เป็นไร เข้าไปด้านในดีกว่า เนี่ยนะคะทุกคนพอเข้าไปเนี่ยมันก็จะเห็นในรูปแบบของตัวป้อมข้างในที่มันเป็นอย่างเงี้ย เห็นปะ คือที่นี่เนี่ย เอาจริงๆนะคะถ้าจะนับดูจากความสมบูรณ์ กี้มองว่าที่นี่เหลือค่อนข้างสมบูรณ์ลองมาจากป้อมเพชรนะคะอย่างที่บอกมาไปเทียบกันไม่ได้หรอกเพราะป้อมเพชรเนี่ยเขาบูรณะ เขาทำใหม่เอี่ยมนะคะเขามีการทำให้มันดูดีขึ้นมามันก็เลยค่อนข้างจะดูสมบูรณ์นะคะอ่ะ ย้ำอีกทีนะคะตอนนี้เรายังอยู่ที่บริเวณอีกฝั่งหนึ่งนะคะของป้อมประตูข้าวเปลือกนะกี้ยังไม่ได้ข้ามไปอีกฝั่งเนี่ยปะ เห็นปะเหมือนที่ป้อมเพชรเลย พี่จะไม่เดินเข้าไปหรอกนะทุกคน เป็นการพามาดูโบราณสถานที่ลุกลี้ลุกลนมากนะคะคืออย่างที่บอกอะถ้ามันแบบ สมมุติถ้าแบบว่าเรารู้ว่าจะมาจุดที่มันต้องมีน้องหมาหรือว่าต้องมีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเอารุ่นน้องมาสักคนนึงอย่างเงี้ยมันจะมาช่วยดูหมาให้กี้ได้ไงแต่วันนี้พอเรามาคนเดียวเนี่ยกี้ก็ไม่รู้หรอกบางทีเดินเดินอยู่กำลังเพลินๆแง่งอย่างเงี้ยโอ้โหงามไส้เลยนะคะทุกคน อ่ะเนี่ยค่ะ อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่ง นะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าป้อมประตูข้าวเปลือกเนี่ยมันเป็นป้อมที่มันสร้างค่อมคลองอยู่ ตามที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ตอนคลิปที่แล้วนะคะว่า บริเวณจุดเนี้ยมันเป็นคลองที่มันจะเชื่อมไปสู่สะพานป่าโทนป่าถ่านป่ามะพร้าววัดราชบูรณะมหาธาตุยาวปูนปูนไปได้เลยนะคะแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยมันเป็นอย่างนี้ไปแล้วเพราะว่าเนื่องจากว่าพื้นที่ของวัดราชประดิษฐ์เองก็มีพระอยู่นะคะมีพระมาทำบุญอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือฝั่งที่เราไปเมื่อสักครู่นี้นะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะพอเข้าเขตวัดราชประดิษฐ์เนี่ยนะคะทุกคนมันก็จะมีในส่วนของอุโบสถซึ่งก็มีการบูรณะแน่ๆอยู่แล้วแหละยังใหม่อิบกิฟอยู่เลยนะคะ ด้านหน้าของอุโบสถก็จะมีจริงๆมันเรียกว่าด้านหลังมั้ง เพราะว่าด้านหน้ามันต้องเข้าทางนู้นใช่ไหม มันก็จะมีในส่วนของเนี่ยค่ะเจดีย์ทรงมะเฟือง กับพระประโทนอยู่ทางนู้นนะคะพระประโทน สองจุดนี้น่าจะสร้างสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะทุกคนประมาณร.5 ร.6 ประมาณนี้นะคะแต่อันนี้เราค่อยว่ากันอีกทีค่ะ เจดีย์ทรงมะเฟืองกับพระประโทนค่อยว่ากันนะคะให้รู้ว่ามันอยู่ทางด้านนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูป้อมประตูข้าวเปลือกอีกมุมฝั่งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะอีกจุดหนึ่งอันนี้น่าจะเหลือเยอะกว่าฝั่งกันนู้นนะ เนี่ยค่ะ ดูดิน้องหมาไปนอนยึดพื้นที่อยู่ข้างบนแล้วกี้จะขึ้นไปยังไงอ่ะกี้ขึ้นไปไม่ได้ โอ้ย แค่จะเดินพาเข้าไปตรงนั้นก็ไม่กล้าเดินเข้าไปแล้วอ่ะนะคะนั่นนะคะมันก็จะมีช่องนั้นอยู่นะคะประมาณนี้เนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะอ่ะน้องหมาอย่าทำอะไรพี่นะ เนี่ยค่ะ โอ้ยอุปสรรคมันเยอะจริงอยากจะร้องเพลงแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยเนี่ยค่ะทุกคนเนี่ยมันจะเป็นป้อมที่มันข้ามมันเขาเรียกว่ามันสร้างค่อมคลองอยู่นะคะกี้พยายามนึกถึงโมเดลเดิมๆเก่าๆว่าตอนที่มันยังสมบูรณ์มันจะสวยแค่ไหนเนาะ คือมันลักษณะเหมือนเป็นการสร้างค่อมคลองอะประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะทุกคน ป้อมประตูข้าวเปลือกค่ะไปดูตรงไหนดีนะให้มันใกล้ๆเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นไปก็ขึ้นไปไม่ได้นะคะบางทีการที่เราเป็นผู้หญิงเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดมากนะคะ จิงกี้กล้าขึ้นไปอยู่แล้วแต่บางทีด้วยธารกำนันไงในที่สาธารณะอย่างเงี้ยไอเราจะปีนขึ้นไปเดี๋ยวคนก็จะในใจแหมมึงช่วยสำรวมหน่อยที่มันในวัดด้วยนะคะประมาณนี้เนี่ยค่ะทุกคน อ่ะป้อมประตูข้าวเปลือกค่ะทุกคนเดี๋ยวกี้เก็บเป็นภาพนิ่งไปให้เพิ่มเติมนะคะติดตามได้ที่เพจสไปเป้เที่ยวชิวๆกับกิรติกรนะคะติดตามชมแล้วก็ทาง channel YouTube ของเราก็คือ kreeratrapatalon เช่นเดิมนะคะในส่วนของป้อมที่5ป้อมประตูข้าวเปลือกลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยววันนี้น่าจะได้อีกป้อมหนึ่ง มาทั้งทีนะคะฝนไม่ตกก็เอาซะหน่อยนะคะโอเคค่ะป้อมประตูข้าวเปลือกค่ะทุกคน เสียดายจังเลยอ่ะอยากเดินละเอียดมากหมาเยอะไปหมดเลยนะคะ เฮ้ย อ่ะโอเคค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ โอเคทุกคนแอบย่องขึ้นมาตรงนี้ได้อีกหน่อยหนึ่งนะคะทุกคน กระปิบกระปรอยมากนะคะมันเดินลำบากค่ะเห็นใจหน่อยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะขึ้นมานี่น่าจะใกล้สุดแล้วนะคะเพราะว่าน้องหมาใจดีตัวนี้ไม่เห่าไม่อะไรมันนอนนิ่งๆ จุดที่น้องหมาใจร้ายก็ไม่กล้าเดินไปค่ะทุกคน ทุกคนเห็นภาพออกไหมเนี่ยอันนี้คือกำแพงเขาเรียกป้อมประตูข้าวเปลือกนะคะทางด้านฝั่งวัดราชประดิษฐ์ ที่บอกแล้วนะคะว่ามันสามารถที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้อีกมันข้ามคลองอยู่ไงเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นเชิงเทินที่เขาทำ ขึ้นมาทีหลังอันนี้มันน่าจะเป็นเชิงเทินของวัดอะไม่เกี่ยวเชิงเทินเดิมๆมันใหญ่โตระโหฐานอยู่ทางฝั่งกันนู้นเมื่อสักครู่นี้ตอนที่กี้เดินไปตรงนั้นนะคะเนี่ยค่ะ ป้อมประตูข้าวเปลือกนะคะข้างหลังนู้นก็คือวัดสุวรรณาวาสที่เราไปกันมาเมื่อวานจำได้ป่ะแล้วพอข้ามฝั่งมาเนี่ยมันก็จะเป็นตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็พอข้ามไปฝั่งกันนู้นเนี่ยมันก็จะเป็นแนวคลองเมืองไปหมดแล้วแล้วก็ข้ามไปวัดมะนางป้งมะนางปื้มเลยออกไปนู่นได้ขึ้นไปนู่นก็ไปเขาเรียกอะไรนะ เขตพระบรมมหาราชวังอะไรต่างๆนานาอะไรประมาณอย่างนั้นอะนะคะ ประมาณนั้นแหละค่ะ โอเคค่ะคราวนี้ไปจริงๆแล้วนะคะที่ป้อมประตูข้าวเปลือก ภารกิจที่5ของเราในภารกิจค้นหาเที่ยวชมโบราณสถานในปีพ.ศ. 2565 ของกรุงศรีอยุธยาของเรานะคะเดี๋ยวเจอกันในป้อมต่อไปป้อมที่6ค่ะไล่เรียงไปตามเข็มนาฬิกาเลยค่ะขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ ตาเอ๋ทุกคนคะช่วงจังหวะน้องหมาเผลอแล้วก็เข้ามาด้านในได้แล้วนะคะนี่ค่ะทุกคนด้านใน เห็นไหมคะอันนี้คือป้อมประตูข้าวเปลือกนะ ที่ทำได้ดีสุดได้แค่นี้แหละนะคะเพราะว่าน้องหมามันจะมาตลอดเลยนะคะแถวนี้นะ เนี่ยค่ะ ถนนข้างนอกคือเส้นที่จะไป ก็คือถนนข้างนอกอะนะคะอันนั้นคือไป วัดตึกได้นะคะเนี่ยค่ะ ป้อมประตูข้าวเปลือกนะคะทุกคนลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะคราวนี้ไปจริง